ลุงตุ๊ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลุงตุ๊แนะนำตัวนิดนึง
ผมลุงตุ๊ครับจตุพลบุญพลัดครับ
ครับผมในงานนิทรรศการครั้งนี้ลุงตุ๊เอาภาพมาแสดงด้วยคืออะไรยังไงลุงตุ๊เล่าให้ฟังนิดนึงครับ
อ๋อ ผมมาร่วมเป็นศิลปินรับเชิญให้กับเพื่อนซึ่งคือคุณกุศลคงสวัสดิ์นะฮะมาร่วมรับเชิญสองภาพครับเป็นงานลักษณะคอลลาจหรือว่าปะติด
ครับผม
นำเสนอเรื่องราว การเมืองสังคมและก็วรรณกรรมนะ
ครับผม
ก็ตั้งชื่อภาพประมาณว่าเป็นบันทึกของบรรณาธิการนะอย่างภาพด้านหลังผมตรงนี้ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการศึกษาติดตาม งานของ ทักษิณชินวัตรนะครับ
ก็คือเป็นงานการเมืองแหละ
งานการเมือง
เป็นข่าวการเมืองคนไทย
ครับเป็นข่าวการเมืองเป็นเฮดข่าว
อ่า
ต่างๆที่ติดตาม
ก็คือ อ่า
นะในรอบปีที่ผ่านมาที่จริงถอยหลังกลับไปมากกว่านั้นอีกก็คือในรอบ 20 ปีด้วยซ้ำไป
อ๋อก็คือ
นะครับก็มาจัดวาง
เออ
นะฮะ
ก็คือมัน
เป็นองค์ประกอบของถ้อยคำในทำนองข่าวนะฮะว่า ในระบอบทักษิณเนี่ยมันประกอบไปด้วยใครอย่างไรบ้างนะพูดจากันไว้อย่างไรนะครับก็บันทึกเอาไว้ แต่มันจะไม่โจ่งแจ้งแบบมองดูปั๊บเราจะไม่เห็นนะฮะแต่ผมต้องการที่จะสื่อถึงก็ตัวระบอบของทักษิณซึ่งมันถือกำเนิดมา 20 ปีแล้วจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังคง เรียกว่ามีอิทธิพลนะทางการเมืองของเราอย่าง มีนัยยะสำคัญยิ่งนะฮะนี่คืองานคนหลัก
ก็คือเทคนิคตัดแปะนะครับก็คอลลาจตัดแต่ละชิ้นแล้วก็มาแปะแล้วก็มีตัวอักษรระบบทักษิณอะไรอย่างนี้ก็ว่าไประบอบทักษิณททหารอยู่ไหน
ใช่ ระบอบทักษิณ นะ ฮะ
ททหาร
นี่ไง
อ๋อโอเคก็คือไปบนสัญลักษณ์เขา
ใช่
อ๋อโอเค
นะครับ
แล้ว
มันก็จะมีใบหน้าของนักการเมืองมีถ้อยคำที่นักการเมืองพูดอะไรต่างๆเหล่านี้ประมวลกัน
ลุงตุ๊ มาวินะ แล้วสีมันออกฟ้าลุงตุ๊ใช้เทคนิคอะไร
คือนอกจากคนหลากปาติกระดาษแล้วเนี่ยก็จะเล่น เทคนิคสีผสมลงไปนะมีสีน้ำแล้วก็สี ปากกา มีสีไม้สองสามสีนี้ผสมกันไป
อ๋อโอเคก็คือลงทับลงไปให้มันเป็นเฉด
นะ ลงทับลงไป ครับ
ตรงกลางเป็นสีแดงนะ
ครับครับ
เหมือนจะเป็นธงชาติเลยนะ
นะคล้ายๆทำนองนั้นก็จะสื่อสีนิดหน่อย
คล้ายๆแต่ว่า สีในส่วนตรงนี้
มีแดงมีเหลืองมีส้ม <laughs> อะไรทำนองนั้น
ได้คือถ้อยคำนี้ก็คือบางคนคุ้นเคยพวกเราผ่านมาแล้วอะไร
ใช่ใช่ใช่ก็อยากจะบันทึกไว้ในฐานะที่ตัวเองเป็น บรรณาธิการ
ครับผม
ก็เลยเป็นงานในหลักหนาว่าบรรณาธิการบันทึกระบอบทักษิณ
ครับผม
นะประมาณตรงนี้ครับ
ได้ส่วนอีกรูปอะครับอีกรูปหนึ่ง
อีกรูปหนึ่งอยู่ด้านหลังครับ
ไปเลยครับ
ครับ
อันนี้เป็น
อันนี้
สว่างสว่าง ได้ครับเข้ามาฝั่งนี้แหละได้สว่าง
ครับ
โอเคพูดเลยครับ
อันนี้เป็นชื่องานว่าฟ้าบอกกั้น
ฟ้าบอกกั้น
ฟ้าบอกกั้นลาวคำหอมหรือว่าคำสิงสีนอก
ครับผม
แรงบันดาลใจของงานก็คือในระหว่างที่ผมเป็นบรรณาธิการอยู่ก็มีโอกาสได้จัดพิมพ์ผลงานฟ้าบอกกั้นของคำสิงสีนอกหรือว่าลาวคำหอมมาหลายครั้งนะครับแล้วก็ มีความรู้สึกว่าวรรณกรรมชิ้นเนี้ยมันเป็นวรรณกรรมชิ้นเอกชิ้นหนึ่งของเมืองไทยเรานะมันพูดถึงคนยากคนจนนะ ในเชิงที่ว่า ถ้านักวิชาการกลับไปศึกษาไปวิเคราะห์ดูแล้วมันพูดถึงเรื่องของความยากจนในเชิงของเศรษฐกิจการเมืองมันพูดถึงเรื่องของสุขภาพในเรื่องของความเจ็บความป่วยความกล้าความค่ายอย่างเนี้ยนะฮะแล้วก็ความยากจนนะฮะ งานชิ้นเนี้ย มันเป็นตัวแทน ของวรรณกรรมนะฮะที่ยังคงทันยุคทันสมัยจนมาถึงปัจจุบันแล้วก็เป็นช่องให้นักการเมืองนะถ้ามันจะโยงกลับไปที่ระบอบทักษิณเนี่ยมันจะเชื่อมสัมพันธ์กันอยู่นะ
จะเชื่อมกันพอดี
มันจะเชื่อมกันอยู่นะครับ
ตัวเทคนิคคล้ายๆกันแต่ว่า
เทคนิคเดียวกันครับ
เทคนิคเดียวกันเลยแต่ว่าไม่ได้ลงสีครับ
ไม่ฮะไอ้ต้อง
อันนี้แปะสดๆเลย
แปลสดๆเลย
ก็คือจากชีวิตคนทั่วไปเลยนะหมอเถื่อน
อันนี้เป็นชื่อเรื่องสั้นของลุงคำสิงห์ศรีนอกนะครับทั้งหมด17เรื่องฟ้าบอกกั้นเนี่ยนะฮะ
อ๋อชื่อเรื่อง
นะครับ
ก็คือเสียหนังสือไปเล่มนึงเอามาใส่
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มีภาพสวยๆอันนี้ชื่อภาพว่าบันทึกบรรณาธิการฟ้าบอกกั้น
นะ นะ
อ๋อ
เป็นอย่างนั้นครับ
สวยครับ
เป็นงานง่ายๆต้องการที่จะสื่อออกมา
ได้ ยืนกลางเลยครับจะได้มีแสงโอเค
ครับ นะ
ลุงตุ๊กครับอยากให้เชิญชวนคนมาชมงานครั้งนี้ของคุณกุศลแล้วก็ของ
ครับ ครับ
ลุงตุ๊กแล้วก็ของศิลปินนะครับผมที่โอทาวครับ
ครับขอบคุณมากครับนะฮะ งาน ของคุณกุศลคงสวัสดิ์ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะฮะครั้งแรกก็คืองาน ราตรีประดับดาว
ครับ
เมื่อ2 ปีที่แล้ว
ครับผม
ส่วนครั้งนี้เป็นครั้งที่สองเป็นงานเดี่ยวนะครับชื่องานว่ามโนสาเร่
ครับ
งานมโนสาเร่ของคุณกุศลคงสวัสดิ์เนี่ย ในชื่องานได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังสือเล่มหนึ่งของคุณอัศรีธรรมโชตินะฮะเป็นบทความที่ลงพิมพ์ในสยามรัฐรายวันในขณะนั้นนะครับคุณกุศลซึ่งมีโอกาสได้ออกแบบปกหนังสือเล่มนี้แล้วก็ประทับใจชื่อก็เลยนำมาเป็นชื่อของงานนะครับ มโนสาเร่อันมีความหมายถึงเรื่องราวเบ็ดเตล็ดทั่วไปแต่จริงๆแล้วถ้าเรามามีโอกาสได้มาดูงาน
ทั่วๆไป ครับผม
ไม่ใช่งานเบ็ดเตล็ดทั่วไป
ครับผม
แต่เป็นงานที่บ่งบอกถึงความเป็นกุศลคงสวัสดิ์ซึ่งเป็นบุคคลในวงการหนังสือคนหนึ่ง
งานเขาละเอียด ครับผม
ซึ่งทำงานเรื่องของการออกแบบสิ่งพิมพ์วาดภาพประกอบแต่ขณะเดียวกันเขาไม่ได้ทิ้ง นะฝีไม้ลายมือในเชิงของงานจิตรกรรมอันนี้คือหลักหนาภาพกว้างๆของงานคุณกุศล ส่วนของผมเองซึ่งเป็นรับเชิญพร้อมกับคุณบรม คงเวชเนี่ยสองคนเราก็เคยทำงานอยู่ด้วยกันที่บริษัทอมรินทร์มายาวนานเพราะฉะนั้น ก็จะเปรียบเสมือนว่าเป็นงานของคนในวงการหนังสือที่นำเสนอเรื่องราวผ่านจิตรกรรมนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับมีโอกาสได้แวะเวียนมาชมงานของกุศลและของผมของคุณบรมที่นี่โอนทาวแกลเลอรี่แยกแม้นศรี
งานของพรรคพวก นะ ตั้งแต่วันนี้
ตั้งแต่วันนี้จนไปถึงสิ้นเดือนนะครับมีโอกาส ขอเชิญมาร่วมรับชมครับ
โอเคครับผมลุงตุ๊กครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ